คุณกำลังติดตามรับชมรับฟังร้อยเรื่องราวครับ ในคลิปนี้จะพาไปฟังเรื่องราวของเขตพระราชฐานชั้นใน ตอนตำหนักเจ้าดารารัศมี และตำหนักพระองค์เจ้าอัพพันตรี โดยขอเริ่มต้นกันที่เขตพระราชฐานชั้นใน ตำหนักเจ้าดารารัศมีกันก่อนนะครับ ตำหนักหลังนี้เป็นตำหนักขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ในส่วนของเขตพระราชฐานชั้นใน ภายในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทรงมีพระราชดำริว่าจะปลูกตำหนักพระราชทานเจ้าดารารัศมี ผู้เป็นธิดาของพระเจ้าอินทวิชยานนท์ เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ แต่เมื่อพระเจ้าอินทวิชยานนท์ทราบข่าวเรื่องปลูกตำหนักนี้ พระองค์จึงขอพระบรมราชานุญาต ขอเป็นปลูกตำหนักหลังนี้เอง เสมือนว่าเมื่อลูกสาวออกเรือนไปก็อยากจะเป็นผู้ปลูกบ้านให้ลูกสาวของท่านเอง ตำหนักนี้นอกจากจะเป็นที่ประทับของเจ้าดารารัศมีแล้ว ยังใช้เป็นที่ประทับของธิดาองค์น้อย นั่นคือพระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าหญิงวิมลนาคนพีศรี แต่เป็นที่น่าเสียดาย พระธิดาองค์น้อยนี้มีพระชนเพียงสามพรรษาเศษ ก็สิ้นพระชน ตำหนักนี้ได้ชื่อว่ามนต์เสน่ห์แห่งล้านนา เพราะเป็นตำหนักที่อบอวลไปด้วยกลิ่นอายของล้านนา ไม่ว่าจะเป็นนางข้าหลวง ที่ล้วนแต่เป็นเจ้าหญิงจากล้านนา ธรรมเนียมการแต่งกายเอ่ย อาหารการกินเอ่ย ปฏิกิริยาต่างๆเอ่ย ก็ล้วนแต่เป็นล้านนาไปเสียหมด จนเป็นที่กล่าวขานกันว่า ท่านยกเอาวังเชียงใหม่มาอยู่กลางวังหลวง ลักษณะของตำหนักเป็นสถาปัตยกรรมแบบตะวันตก รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสร้างเต็มพื้นที่ มีถนนตัดผ่านโดยรอบทั้งสี่ด้าน ตัวอาคารก่ออิฐฉาบปูนสูงสามชั้น มุงด้วยกระเบื้องดินเผา ผนังของตำหนักตกแต่งด้วยลายปูนปั้นอย่างวิจิตรพิสดาร และเป็นอีกหนึ่งตำหนักที่ดูแปลกแตกต่างไปจากตำหนักอื่น นั่นก็คือไม่มีซุ้มประตูทางเข้า ดังนั้นทางเข้าของตำหนักนี้จะคล้ายกับเจาะผนังช่องสี่เหลี่ยม เข้าไปในตัวอาคาร และประดับด้วยลายปูนปั้นตรงด้านบนของประตู ซึ่งเป็นรูปแบบของประตูที่นิยมสร้างกันมาก ในสังคมเมืองยุโรปในขณะนั้น ภายในตำหนักมีลานกว้าง ประตูและหน้าต่างของตำหนักมีความวิจิตรบรรจงงดงาม ไม่เป็นรองตำหนักมเหสีองค์อื่นๆเลย ความโดดเด่นอีกหนึ่งสิ่งอย่างของตำหนักนี้ก็คือ จะใช้ผนังของตำหนักเป็นโครงสร้างหลัก เพื่อเป็นตัวรับน้ำหนักของอาคาร โดยผนังของตัวตำหนักนี้มีความหนาถึง หกสิบ มิลลิเมตร ปูพื้นด้วยหินอ่อนสีขาวสลับกับสีดำจากอิตาลี ส่วนพื้นจากโครงสร้างด้านบนของตำหนักนั้น เป็นไม้สักทองเกรดดี ที่พระเจ้าอินทวิชยนนท์ล่องแม่น้ำส่งตรงมาจากเมืองเชียงใหม่ แต่ละห้องนั้นสามารถเปิดทะลุหากันได้หมด ด้านบนเป็นที่ประทับของเจ้าดารารัศมีและพระราชธิดา รวมถึงพระญาติวงศ์คนสนิท ด้านล่างจะเป็นที่อยู่ของเหล่าข้าหลวงและเจ้าหญิงเล็กๆจากเมืองเหนือ ที่ตามเสด็จเจ้าดารารัศมีมาจากเชียงใหม่ โดยส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าหญิงจากเชียงใหม่ น่าน แพร่ ลำพูนเป็นต้น หลังจากที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าสวรรคตลง เจ้าดารารัศมีจึงตัดสินพระทัยเสด็จกลับคืนล้านนาเป็นการถาวร ภายหลังจึงเป็นที่ประทับของพระองค์เจ้าประดิษฐาสารี พระราชธิดาในรัชกาลที่สี่ ประวัติการบูรณะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เปลี่ยนพื้นตามเฉลียงทางเดินทั้งสามชั้น ปูกระเบื้องพื้นห้องน้ำ ฉาบปูนซ่อมแซมเปลี่ยนผนังไม้ บันไดไม้ ประตูไม้ หน้าต่างไม้ ปูกระเบื้องฝาห้องน้ำ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ หรือกระเบื้องหลังคา ซ่อมเปลี่ยนโครงไม้หลังคา เป็นกระเบื้องรอนคู่สมัยใหม่ สกัดผนังเดิมออกแล้วฉาบใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ปรับปรุงผนังปูนที่ผุและฉาบใหม่ ทาสีประตูหน้าต่างรอบนอกทั้งหมด พร้อมซ่อมฝ้าเพดานรอบนอก รวมค่าใช้จ่ายในการบูรณะทั้งสิ้น หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท จากภาพด้านซ้ายคือตำหนักที่ประทับของเจ้าดารารัศมี ทั้งภายในและภายนอก จากภาพด้านขวาคือพระราชชายาเจ้าดารารัศมี แต่งพระเกศาเป็นมวยด้านหลัง ประดับศิราภรณ์และปักปิ่น ทรงภูษาสิ้นผ้าไหมยกดอก ฉลองพระองค์คอปิดแขนระบายเป็นชั้นๆ ตกแต่งด้วยลูกไม้ ทรงสะพายแพรจีบทับด้วยสายสะพายเครื่องราช ทรงถุงพระบาทและฉลองพระบาทส้นสูงหุ้มส้น มาต่อกันที่เขตพระราชฐานชั้นใน ตำหนักพระองค์เจ้าอัพพันตรี ตำหนักหลังนี้เป็นอีกหนึ่งตำหนักที่มีขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ภายในพระบรมมหาราชวัง โดยทิศเหนือนั้นติดกับหมู่พระที่นั่งจักรวรรดิพิมาน ส่วนด้านทิศตะวันออก ติดกับสวนศิวาลัยและสวนเต่า พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทรงสร้างตำหนักนี้เพื่อใช้เป็นที่ประทับของพระราชธิดาทั้งสองพระองค์ คือพระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าหญิงอัพพันตรีประชา กับเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าหญิงทิพยาลังการ อันประสูติจากเจ้าจอมมารดาแส โดยตำหนักหลังนี้สร้างขึ้นคู่กับตำหนักของพระนางเจ้าสุขุมาน ลักษณะของตำหนักนี้เป็นสถาปัตยกรรมแบบอิตาลี ก่ออิฐฉาบสูงสองชั้น ทาสีชมพูทั้งหลัง หลังคาทรงปั้นหยา เป็นกระเบื้องซีแพคโมเนีย สีขาวแบบสมัยใหม่ และตำหนักนี้ยังมีความสวยงาม ต่างจากตำหนักอื่นคือโครงสร้างของตัวตำหนักนี้ เป็นไม้ซุงใหญ่ และเป็นตำหนักที่มีบานหน้าต่าง และประตูเยอะมาก เนื่องจากเป็นตำหนักที่มีลักษณะเป็นรูปตัว อี จึงมีขนาดยาวเป็นพิเศษ บานหน้าต่างเป็นบานแบบเปิดคู่ ตรงกลางเป็นบานเกล็ดไม้แบบกระทุ้ง บริเวณมุมตำหนักชั้นบนทั้งปีกซ้ายและปีกขวา เป็นที่ประทับของสองพระองค์ ส่วนตรงกลางนั้นเป็นที่อยู่ของเจ้าจอมมันดาแสผู้เป็นแม่ ชั้นล่างเป็นที่อยู่ของข้าหลวง ภายในตำหนักแบ่งออกเป็นห้องต่างๆเรียงกัน ยาวตั้งแต่ต้นตำหนักไปจนถึงอีกฝั่งของตำหนัก โดยเฉพาะบริเวณห้องรับแขก จะเป็นโถงใหญ่ มีลายปูนปั้นที่สวยงามเป็นพิเศษกว่าห้องอื่นๆ ประวัติการบูรณะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ทำการเปลี่ยนกระเบื้องหลังคา และเปลี่ยนโครงไม้หลังคาทั้งหมด เปลี่ยนเชิงชาย และซ่อมรางระบายน้ำ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ซ่อมและเปลี่ยนหลังคา เป็นกระเบื้องแบบลูกฟูก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เสริมโครงหลังคาภายในให้แข็งแรง โดยการหล่อปูนเสริมเหล็ก ทั้งเสาอาคารและคานหลังคา ทำการฉาบปูนผนังใหม่ทั้งภายในและภายนอก เปลี่ยนฝ้าเพดาน พื้นตำหนักที่เป็นไม้ก็เปลี่ยนใหม่ นอกจากนั้นปูกระเบื้องดินเผาแทน บันไดที่ทำด้วยปูนก็ฉาบใหม่ และปูทับด้วยเซรามิก ส่วนบันไดที่เป็นไม้ก็ซ่อมแซมเป็นไม้ดังเดิม เปลี่ยนลูกกรงระเบียง บานประตูหน้าต่างพร้อมทาสีใหม่ และเปลี่ยนเครื่องสุขภัณฑ์ในห้องน้ำ เป็นแบบสมัยใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ซ่อมลายปูนปั้นต่างๆใหม่ เปลี่ยนกระจกบริเวณช่องรับแสงด้านบนบานประตู และหน้าต่างใหม่พร้อมเดินสายไฟใหม่ทั้งหมดอาคาร รวมค่าใช้จ่ายในการบูรณะทั้งสิ้น สองล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อยสิบ บาท หมายเหตุปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สัญญาร่วมกับตำหนักพระนางเจ้าสุขุมาร และจากภาพด้านซ้าย คือพระเจ้าลูกเธอ พระเจ้าหญิงอัพพันตรีประชา พระราชธิดาในรัชกาลที่ห้า ประสูติจากเจ้าจอมมันดาแส จากภาพด้านขวา คือตำหนักที่ประทับภายในเขตพระราชฐานชั้นใน ภายในพระบรมมหาราชวัง และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณแหล่งที่มา เว็บไซต์ บล็อกดิท ดอท คอม และขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังด้วยนะครับ วันนี้หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ